ดีเจบุ๊กโกะเกือบทิ้ง เก็บบ้านเจอเงินใส่ซองเป็นปึก แอฟทักษอร คอมเมนต์อย่างไว จากที่กำลังเหนื่อยล้าเพราะต้องเสียทั้งแรงเสียทั้งเหงื่อไปกับการเก็บข้าวเก็บของย้ายบ้านกลายเป็นว่ามีเรื่องให้บุ๊กโกะธนชพันธ์บูรณาชีววิไลหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อดีเจบุ๊กโกะต้องยิ้มแก้มฉีกซะอย่างนั้น เมื่อล่าสุดบนช่องทางอินสตาแกรมบุ๊กโกะได้มีการโพสต์ภาพถ่ายอวดเงินสดปึกใหญ่ มูลค่าไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นที่ถูกเก็บไว้อย่างดีในซองสีขาวแถมยังลงวันที่กำกับเอาไว้อีกว่าเดือนพฤศจิกายน 66 ซึ่งดีเจบุ๊กโกะได้บอกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับซองใส่เงินซองนี้ด้วยความรู้สึกที่ทั้งอึ้งทั้งเซอร์ไพรส์แถมยังสารภาพแบบติดตลกด้วยว่าเกือบจะหยิบทิ้งไปแล้ว ดีออกเก็บห้องจะย้ายบ้านมึงคะจะทิ้งอยู่แล้วขุมทรัพย์กรูทิ้งอะไรไปบ้างแล้วเนี้ยภาวนาบูรณาชีววิไลเนทพองสิริโบแรนเอเมสพิกลิสบิวรณชีวไลเพวนีบิวรณคิววิไล โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานก็มีทั้งเพื่อนพ้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นและกดไลค์กันอย่างล้นหลาม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแอฟทักษอรนางเอกสาวรุ่นพี่ที่เข้ามาแซวดีเจบุ๊กโกด้วยเช่นกันว่า นี่ไงคะถูกลอตเตอรี่ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นถึงกับยิ้มตามกันหนักมากเลยทีเดียว